ตุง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 สวัสดีทุกคนด้วยค่ะวันนี้เราอยู่กับสาวแม่เช่นเคยนะ ตอนนี้อยู่กับเกม Run Pizza Run นะคะเป็นฉบับ demo ที่ไปเจอมาใน Steam มันน่าเล่นดีก็เลยอยากลองมาเล่นเหนื่อยอะเหนื่อยทำไมอะงั้นเราไปเลยดีกว่า เหนื่อยอีกแล้วฮัลโหล โอ๊ย ฮะมาถึงครับผมตอนนี้เราเป็นเด็กหนุ่มส่ง โอ้กอด <laughs> โอ้กอด โอ้เดี๋ยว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 นะโอเคฮะนี่ผมมาเป็นเด็กส่งพิซซ่านะครับผมอะไรชื่อพิซซ่า Run Pizza Run นะฮะโอ้ยโอ้โหอะไรเนี่ยฮัลโหล เดี๋ยวอุ้ย โอ้โหโอ้ยคนเอ้ยเหยียบซ้ำอ่ะเหยียบศพซ้ำ เหยียบศพซ้ำ โอ้ยโอ้ยเหยียบศพซ้ำ โอ้ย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 รอดใช่ไหมเราจะไปรอดเนาะวิ่งเลยวิ่ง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  รอดแหมโหก็แค่แบบเป็นเด็กส่งพิซซ่า โอ้กอด โอ้ เชียอะไรเนี่ย เฮ้ยอ๋อตามแผนที่ตามแผนที่โอเคอุ้ยผมไม่ลงแบบหรอก แต่คนอะ ฮัลโหล พระเจ้ากี้นี่มันอะไรกันนะ โอเคเรามาเริ่มต้นวันกันใหม่เนาะเลยครับผมเป็นเด็กส่งพิซซ่าฮะผมวันนี้มีคนสั่ง20คนเลยนะที่เราต้องไปส่งโอเค นี่ร้านพิซซ่าของเราเนี่ย ถ้าเป็นสภาพนี้เราต้องแบบเปลี่ยนชื่อมาแบบร้านพิซซ่าร้าน มันร้อนแรงอะมันแบบ ฉันจะรอดโอ้ย ซ้ำศพอีกแล้วซ้ำศพ ตายฉันตายไม่อะฉันไม่ตายหรอก จริงสภาพนี้พิซซ่าไม่ได้อยู่ใกล้เลยฮัลโหลเดี๋ยวคนในเมืองนี้นี่มันเป็นยังไงกันนะ เฮ้ยถ้าเราเดินลัดตามมุมได้อยู่แหละปลอดภัยปลอดภัย เชื่อเราเชื่อเราเนี่ย เดินตามลุง โอ้โหคิดว่าลุงจะไปนู่น โอ้โหเราปีนก้อนหินไม่ได้โหเฮ้ยนั่นตรงนั้นเรา โอ้โห เมื่อกี้แบบพอแบบรถไม่เห็นเราแบบมันสโลว์ใช่ป่ะพอมาเห็นเราปุ๊บแม่งพุ่งเลยเฮ้ยปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว นี่เอ้ยลูกค้าคนแรกลูกค้าคนแรก ต่อไปฮะอีกไม่ไกลเราลัดล้อจากขอบไปดีกว่าเพราะว่าเราคิดว่าน่าจะปลอดภัยเอาไปไม่ได้ แกมันไปไม่ได้เอ้ยติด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 เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าโอ้ยอยู่ตรงนั้นน่ะจะรอดเหรอจริงตอนเนี้ย คนในเมืองเนี้ยเองรอดไปได้ไงโอ้ยติดติด เดี๋ยวอยู่ไหนอ่ะอ๋อนั่นอุ้ย เขาดูขับกันร้อนแรงดีเนาะนั่นน่ะนั่นเห็นป่ะ <laughs> โอ้ยแกมัน ปลอดภัยแหละเออปลอดภัยแหละใช่ไหมอะไรคือหักโค้งอะไรของมันวะ เอ้ยตรงนั้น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  ลูกค้าคนที่สองครับผม วิไม่ใกล้ไม่ไกลมันก็ไม่ได้ยากนี่น่าเออเอาตรงนี้ดีกว่าตรงนี้น่าจะปลอดภัยกว่าไปได้ไหมอ่ะกระโดดขึ้นได้เปล่าไม่ได้โอ้ยเหลือตั้ง18คนเดี๋ยวนะ มันก็ไปได้ยากเด้อรอก่อนรอก่อนหามุมเดินก่อนนะ โอเค ปลอดภัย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  ทำไมการที่เราจะเป็นคนส่งพิซซ่าเราต้องมาลำบากในการส่งแบบนี้ด้วยนะแต่ไม่เป็นไรเพื่อเงินนะฮะ เราเห็นแก่เงินที่สุดแล้วเฮ้ยไม่ใช่ทางนี้เราต้องข้ามถนนไปอยู่ดีปะตรงไหนอ่ะ ต้องโอ้ยเอาตรงใกล้ๆก่อนแล้วกันโอ้โหไม่ เมืองนี้นี่มันยังไงกันเนี่ยอันนั้นใกล้อ่ะแต่แบบแกรถมันสปอนอย่างเร็วเลยปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว โอ้ โอ้โอ้ย <laughs> เฉียดไปนิดนึง <laughs> อุ้ยตรงนี้ไม่ปลอดภัยต้นไม้อาจจะปลอดภัยก็ได้เออเราแอบอยู่ตรงต้นไม้เออเพราะว่าต้องไปทางไหนอะทางนี้ โอ้ยถ้าเราข้ามทางตรงนี้ไปเหรอเนี่ยมันดูอ้าวเขาไม่ให้เราไปโอ้ย แกมันไม่ปลอดภัยเลย คุณผู้หญิงครับคุณผู้หญิงมีชีวิตรอดอยู่หรือเปล่าคุณตายแล้วใช่ไหม อุ้ยตรงนี้มันเป็นแบบโค้งมรณะ เฮ้ยแกโค้งมรณะโค้งมรณะ ฉันรอดมาได้ยังไงเนี่ย <laughs> โอ้ยแกหูชิลเลยมันมีทางไปไหมอ่ะอ๋อฉันต้องออกไปส่งข้างนอกไหมนะออกไปทางนั้นก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเราเดินอยู่ตรงฟุตบาทไม่เป็นไรหรอก อย่าเลี้ยวเข้ามาสิ จะมาจอดรถใช่ปะล่ะเว้ยอย่าติดอย่าติด ตายต้องเดินขอบเข้าไว้ติดขอบเข้าไว้ ฉันต้องทำได้ฉันต้องทำได้โอ้กอดโอ้กอดโอ้กอด โอ้โหตรงนี้คนเยอะมากเลย เดินวิ่งไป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 รันรันรัน ขอพิซซ่ามาส่งแล้วค่ะ แอบมุมก่อนแอบมุมก่อนปลอดภัยปลอดภัยมุมนี้ถุยดินเปียกหมดแล้วโอเคเราต้องไปไหนบ้างนะแต่ว่าเราต้องวิ่งตรงไป วิ่งตรงไปกับสภาพเมืองไปเนี้ยนะ แก อุ้ยอุ้ยคันนั้นแอบก่อนมันเลี้ยวอ๋อ อุ้ยอุ้ยโอ้ โอ้โอ้ตายตายอุ้ยทางนี้ไปได้ทางนี้ไปได้โอ้ตรงนี้ก็ไม่ปลอดภัยเหรอเนี่ย แกอูไม่ปลอดภัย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 อะไรอ่ะเอ้ยคันนั้นดูขับนิ่มเนาะ เออเขาดูแบบค่อยๆขับค่อยๆขับเออเออเออทางที่ไม่ปลอดภัย อันนี้อะไรอ่ะ โอเคโอ้โหเกือบโอ้ขยันเลี้ยวเข้ามากันจังเลยเลี้ยวกันเข้ามาทำไมวิ่งก่อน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  เฮ้ยอย่าติดอย่าติดอย่าติดวิ่งไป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  ไหนอะไหนอะไหนลูกค้า ไหนครับลูกค้าลูกค้าอยู่ไหนไหนฉันอยู่นอกแมปฉันอยู่นอกแมปอ๋อนั่นนั่นนั่นเจอลูกค้าแล้วลูกค้าอยู่ตรงนั้นอุ้ยตรงนี้ปลอดภัยลูกค้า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  ลูกค้าอยู่ร้านนี้อยู่ร้านนี้อ๋อตาย โอ้โอ้โอ้โหโอ้โอ้ยวิเสาช่วยชีวิต ลูกค้า ให้ตายเถอะ โอเคอุ้ยใกล้ๆนี่ออเดอร์แรกส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะ ตรงไหนก็ไม่น่าไป มุมโอ้มุม นั่นลูกค้า ลูกค้าครับลูกค้าครับผมกำลังวิ่งไปครับลูกค้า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 เฮ้ยมาส่งนะครับออเดอร์ออเดอร์ โอ้โอ้โอ้ยโอ้โอ้ยติดเสา โอ้โหผมไม่กล้าไปเลยอะเดี๋ยวก่อนนะเราต้องมีจังหวะเราต้องมีจังหวะโอ้โอ้ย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 รถใหญ่โอ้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 โหโอ้ เอ้ยได้ยัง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 วิ่งแล้ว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  ปลอดภัยปลอดภัย yes วิ่งต่อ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  เอ้ย ลูกค้าผมมาส่ง ผม <laughs> ตายโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ย เขาบอกว่าก่อนที่เราจะ ข้ามถนนเนี่ยอุ้ย เราต้องมองซ้ายมอง ไม่ อุ้ยพิซซ่าที่เขาส่งแค่ครึ่งถาดเหรอ <laughs> นี่เราแอบชิมใช่ไหมระหว่างเดินทางเนี่ยทำไมมันหายไปชิ้นหนึ่ง โอเค ส่งใหม่ส่งใหม่ส่งใหม่เราเดี๋ยวเราส่งโอ้ เราเริ่มต้นโอ้ยพายุเข้าปะเนี่ย แกพายุเข้า โอ้ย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 พายุเข้าแรงเกิน โอ้ยโอ้โหโอ้โหเฉียดตายเฉียดตาย เขาบอกว่าคนที่ เฉียด จากการที่เกือบตายมานะฮะเขาจะมีพลังพิเศษครับผมอุ้ย อุ้ยเมื่อกี้รถเฉียวตูดฉันลูกค้ารอก่อนนะลูกค้าจะเอา ทำอะไรกันน่ะ วิ่งเอ้ย เฮ้ยเดินบนน้ำได้เหรอเฮ้ยโอ้โหพลังพิเศษนี่ครับพลังพิเศษของผมผมสามารถเดินบนน้ำได้พอเหอะเหลวไหลไปผมไม่รู้ว่าเสียงระเบิดจากรถหรือว่าเสียงฟ้าผ่าดังเกินโอ้ยโอ้ยกอดโอ้กอดโอ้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  โอ้ โอ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วปลอดภัยปลอดภัยแหละปลอดภัยปลอดภัยอยู่ ก็ไม่ได้ยากนะก็ชิลอยู่แก ก็ชิลอยู่จริงๆเดี๋ยวนะเดี๋ยว ได้อยู่แกเราผ่านได้ เพิ่งจะส่องเองอย่าชนนะอย่าชนนะได้อยู่ เชื่อดิ เชื่อโอ้โอ้โอ้รถลูกค้า ทำไมเมืองนี้มันถึงได้ วุ่นวายขนาดนี้เนี่ย โอ้ตายห่าคนตายหมดแล้วคนตายหมดแล้วฉันก็จะตายโอ้ โอ้ยออเดอร์ วนตรงนี้น่ากลัวเกิน โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ยเออเอ้ยเออชน ไอ้นี่ก็พุ่งเข้าโอ้บ้านหลังนี้นี่ดูแบบ ทำเลไม่ค่อยดีเลยนะ โอ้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 ยโอ้ยเฉียดหน้าโอ้ยแกจะไปไหนไม่ได้เลยฉันต้องออกจากตรงนี้ตรงนี้มันอันตรายตรงนี้มันอันตราย ก็ไม่ได้ยากนะก็ชิลอยู่แกโอเคครับผมยังไงก็ขอบคุณที่แวะมารับชมด้วยนะฮะเกมนี้เป็นเพียงแค่ demo เท่านั้นนะฮะใครสนใจนะสามารถไปจับจองกันได้ก่อนไปแบบไปลองเล่น demo ดูก่อนก็ได้ถ้าชอบก็อาจจะแบบอาจจะซื้อเกมเต็มมาเล่นกันเนาะถ้าใครแบบชอบเกมทำนองนี้นะฮะ โอเคไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็ฝากถึงเพื่อนๆกลุ่มของผมด้วยนะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามของเพื่อนด้วยเย้ บ๊ายบายครับผมเจอกัน